อืม
ปกติ สิเป็นสีขาว อืมมีกลิ่นหอมเย็นๆเกิดมาก็เคยเห็น นะพาพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อ ตามมาเลย นี่แหละพี่น้องห้อยพระพุทธบาท บ่ เกิดมายายเตี้ยว่าเขาเห็นได้นี่ ส่วนมากเพิ่นก็สิ อยู่ แต่ที่สิสมควรอยู่เนาะ รอยพระพุทธบาท พี่น้องห้อยพระพุทธบาทเฮาก็เห็นแล้วเนาะ บัดนี้เฮาสิไปเบิ่ง ผู้สร้างผู้บูรณะ วัดดอยนกยูงทอง เพิ่น ได้ หยังเกาะ เพิ่นได้ อาพาธบ่
ละสังขาร
ละสังขารแล้วเพิ่นอยู่พระธาตุเดี๋ยวสิพาไปกราบไปไหว้ ปู่สรนังผู้เพิ่น ก่อตั้งวัดนี้ขึ้นมา ให้ลูกหลาน แต่มากราบมาไหว้เนาะไป ตามยายเตรียมมาเลย มาหอดแล้ว นี่คือพระธาตุ ขออนุญาตเด้อปู่เอ้ย แดดร้อนพี่น้อง นี่ละผู้เพิ่น ก่อตั้งเลิกที่เริ่มตั้งวัด ลูกหลานรุ่นใหม่ก็บ่จัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ฮอยคนแปดศอก ว่า พี่น้องเคยเห็นแต่บ่ว่ากันเนาะ พี่น้องบ่เคยเห็นก็สิพาไปเบิ่ง เบิ่งนำกันล่ะไป โอ้ยตอนนี้ก็ย่างลงมาฮอดแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ นี่ฮอยคนแปดศอกนี่ ฮอยคนโบราณมันอยากลืบแน่นะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหนทางถนนหนทาง ก็อยากให้ มีคนมาบูรณะขึ้นใหม่อยู่ไว้ลูกเป็นหลานเบิ่ง เพราะว่าต่อไปมันก็สิบ่มีให้เฮาเบิ่งอย่างนี้ก็อยากจางหายไปแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอิหยังก็ หวายไผ่ใหญ่หวายไผ่หวายไผ่ใหญ่เนาะ ตามมาเลย พี่น้องนี่ ยายเตี้ยก็เลยมากราบองค์พระใหญ่ ไอ้ตั้งอยู่ประจำวัดบ้านเนี่ย ของยายเตี้ยนี่แหละ แต่ว่าก็มีหลายหมองหลายมอนอยู่ พาพี่น้องไปวันฮอด เอาไว้คลิปหน้า จั่งสิพาพี่น้องไป ฝากติดตามให้เด้อจ้า มื้อนี้แดดมันร้อน เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีจ้า แม่งก็หลายแมงไม้หลาย